นิ้วอะไร
วันแม่
แอบเอาตังค์แม่ไป ซื้อดอกกุหลาบให้ผู้หญิงเหรอ
นี่อ้าวแต่ทำไมมันเหมือนกันเลยเหรอพี่ต้นน้ำ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
วันนี้วันแม่พี่โต้มีอะไรให้แม่บ้าง
มีสิของขวัญชิ้นใหญ่มาก
แต่พี่ต้นน้ำล่ะมีอะไรให้แม่บ้าง
นี่ไงพี่ทำเองจากมือเลย
จริงเหรอน้องก็ทำเองกับมือเหมือนกัน นี่อ้าวแต่ทำไมมันเหมือนกันเลยเหรอพี่ต้นน้ำ
ทำไมมันสวยจังล่ะ
ก็คุณครูก็สอนให้น้ำทำไงพี่โต้
ใช่น้องหอมก็ทำจากที่โรงเรียนคุณครูก็สอนน้องหอมเหมือนกันไหนของพี่โต้บอกชิ้นใหญ่อะ
นี่ไง ใหญ่พอปะล่ะ
โอ้โห ใหญ่จริงๆด้วย
เฮ้ยสวยมากเลยพี่ออโต้
พี่ตั้งใจซื้อมาให้แม่ไง
อ้าวแล้วพี่ออโต้เอาตังค์ที่ไหนซื้ออะ
โอ้ยก็พี่เก็บตังค์ไว้ตั้งปีนึงไง
ฮะปีหนึ่งเหรอพี่ออโต้
ใช่ไง พี่กินขนมมันละห้าบาท
วันละห้าบาทกินไปได้ไงเนี่ย นี่ของน้องหอมยังไม่หมดนะยังมีอีกนะ
มีอะไรอีกเหรอข้าวหอม
อุ๊ยแม่มาแล้วซ่อนไว้ข้างหลังก่อนดีกว่า
อ้าว นั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ย ครบเลยสามคน เอ๊ะ อะไรอยู่ข้างหลังอะ ฮะ ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าแล้วมีอะไรคะแม่
ทำตัวมีพิรุษนะ แอบเอาตังค์ในกระปุกออมสินไปซื้อลูกอมมาใช่ไหม
ของกินของกิน
ใช่ใช่
ไม่ใช่ลูกอมขนม
ช็อกโกแลตด้วย
โอ้โห ฟันผุทั้งนั้นเลยที่พูดมาเนี่ย
หยอกเล่น
เอาอะไร เอาของเล่น เอาตามซื้อของเล่นใช่ไหม
ไม่ใช่
แน่นะ
ไม่ใช่
อืมอืมอืม
แม่ลืมอะไรไหม
ลืมอะไรอ่ะ
วันนี้วันอะไร
วันแม่
วันแม่ จริงเหรอ
สิบสองสิงหา
จริง
เหรอ
ใช่
วันแม่สิบสองสิงหาแล้ว แล้วแม่ต้องต้องซื้ออะไรให้น้องหอมเหรอคะ
ไม่ต้องซื้อ
แล้วต้องทำยังไงคะ
ต้องกราบแม่
แม่ต้องกราบหอม
ต้องกราบ
แล้วพี่น้ำอ่ะ แม่ต้องกราบพี่น้ำไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ แล้วพี่โต้อ่ะ เฮ้ย พี่โต้แอบเอาตังค์แม่ไป ซื้อดอกกุหลาบให้ผู้หญิงเหรอ นั่นไง นั่นไง ไม่ต้องทำหน้าเนียนเลย ดูดู เนี่ย คืออะไรก่อน สรุปยังไงเนี่ย มันไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะ มันเป็นวันแม่ คุณต้องไปซื้อดอกมะลิมาให้แม่สิ คุณซื้อดอกกุหลาบมาให้แม่เหรอ เฮ้ย ไม่ซื้อดอกกุหลาบให้แฟนเหรอ
ซื้อมาให้แม่
ลิจะมีแฟนต้องไปหัดล้างตูดมาก่อน
โอ้โห
หนูจำได้ตั้งแต่มสามแล้ว
อ๋อ หนูจะมีแฟนแล้วเหรอ ฮะ
จำได้ตั้งแต่มหนึ่งมสามแล้ว
จริงเหรอ
น้ำมีแฟนแล้ว
จริง
โอ้
มี
ฮะ
นี่ไง
พัดลมใช่ไหม อ
ฮาตาลีด้วย
๋อ พัดลมฮาตาลินี่เอง
นี่ค่ะ
โอ้ มีการ์ดด้วยเหรอคะ
สุขสันต์วันแม่
โอ้ สุขสันต์วันแม่ แล้วตรงนี้ก็มีรูปน้องหอมกับแม่เหรอคะ
ใช่
ว้าว หนูอะไรคะเนี่ย
หนูรักแม่ที่สุด ในโลก
อ่า แล้วก็ข้าวหอมรักแม่ที่สุดเลย หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ ฉันรักแม่ แม่รักฉัน เรารักกัน ซื้อขนมกันทุกวัน <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นี่น้องหอมทำให้แม่
หนูมีนะ
หนูมีอะไรคะ โอ้โห ดูดิ ตั้งใจทำให้แม่เหรอครับ ต้องทำยังไงครับ ถ้ากราบแม่ต้องทำยังไงครับ ต้องลงไปแล้วก็กราบแม่ ต้นน้ำรักแม่นะครับ อ้าว ต้นน้ำไม่พูดแม่พูดแทนแล้วเนี่ย
หนูรักแม่นะครับ
ครับ แม่แม่ก็รักต้นน้ำ ต้นน้ำต้องเป็นเด็กดีนะครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่ดื้อกับแม่ เป็นที่รักของทุกคน ถ้าไม่ดื้อทุกคนก็จะรัก ถ้าพูดจาไม่ดี ถ้าพี่น้ำเป็นเด็กไม่ดี ก็จะไม่มีใครรักพี่น้ำ เราก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะว่าอนาคตจะได้มีอนาคตที่ดี เพราะใช้ความรู้ไปทำงานในอาชีพต่อไป เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย ครับ อ่า น้องหอม น้องหอม อ๋อ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห
ทิเจอร์
อันนี้ Happy Mother's Day โอ้โห
มาเตอร์
มาสเตอร์ด้วย
หมดเลยเหรอ
Love
love
Love you
Love ข้าวหอม
love you
<laughs> รักข้าวหอมนะ
love อย่างเดียว love ข้าว
นี่
หมายถึงแม่รักหนู
หอม รักข้าวหอม
อ๋อ แม่รักหนู หนูรักแม่
หนูมีอะไรอีก
แม่รัก
อ่า
ด้วย
ค่ะ ทำไงคะ ทำไงคะ โอ้โห งดงาม ไม่ใช่พระลูก <laughs> ครั้งเดียวค่ะ ก็ขอให้น้องหอมนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ เหมือนกันเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่มีสตาสมาธิสติปัญญาที่ดี มันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ รู้ป่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ่ะ จุ๊บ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  โอ๊ย โอเค อ่ะพี่ออโต้ มีอะไรให้แม่ เอ้าหายไปไหนเนี่ย
นี่ครับแม่
ครับ อรหังสมาได้ไหมลูก <laughs> ก็คือขอบคุณมากสำหรับของขวัญนะคะพี่ออโต้ให้พี่โต้เป็นเด็กดี แล้วก็มีสติปัญญาที่ฉลาด สุขภาพแข็งแรง เข้าใจไหมเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปเจ็บป่วย เพราะพี่โต้ชอบเป็นโรคภูมิแพ้ใช่ไหม ทีนี้ขอให้พี่โต้เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีไหม
ดี
ถ้ายังไม่ดีก็ต้องทำตัวดีๆใหม่ ตั้งใจเรียน โอเคครับ จุ๊บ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  เราไม่ต้องบอกรักแม่แค่วันแม่วันเดียวนะคะ คือสามารถบอกได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ทำตัวดีๆ เป็นเด็กดีแค่นี้แม่ก็จะรู้สึกดีนะคะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องจะเป็นเฉพาะวันแม่นะ แล้วก็ ทุกคนเป็นเด็กดีแม่ก็ดีใจแล้ว โอเคไหม ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สุขสันต์วันแม่ค่ะ บ๊ายบาย